สวัสดีครับผม <laughs> มาพบกับผมอีกแล้วครับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับก็ได้สไลด์ให้ดูเมื่อกี้นะครับกับ duckhams Racing นะครับผมเห็นเขาพูดกันจังเลยว่าเฮ้ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ก็เดี๋ยวเอามาลองดูหน่อยนะเพื่อนว่ามันจะดีอย่างที่เขาว่าไหมนะครับเดี๋ยวก็มาดู Datasheet กันด้วยครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ duckhams Racing ไป ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับอันนี้จะเป็นตัว Racing นะครับแล้วก็เป็นเบอร์50นะครับผมจะเล่นเป็นเบอร์50 60ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงลองเอามาใช้ดูอันนี้ก็เป็นแบบ API SP นะมาตรฐานสูงก็ลองดูน่าเล่นอยู่ครับบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะเพื่อนนะอันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับผมนะซื้อมาลองใช้เองครับอยากลองดูสปอนเซอร์ไม่เข้าไปครับแต่ผมซื้อมาเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวไปถ่ายมันเครื่องกันรื้อรถ เพื่อนๆก็เหมือนเดิมครับผมชอบทำรถกลางคืนเนาะการถ่ายทำก็แสงอาจจะน้อยหน่อยก็เพื่อนๆอาจจะงงว่าไอ้ตัวอก SRC เนี่ยมันมีรูเว้าไว้ไขน็อตน้ำมันเครื่องไม่ใช่เหรอทำไมพี่ต้องถอดอกก็ผมถนัดแบบถอดอกมากกว่านะ <laughs> มันก็ถอดง่ายๆเพื่อนน็อตไม่กี่ตัวนะครับมันก็ได้ทำงานสะดวกกว่านะครับโอเคก็ ไม่ยากอ่ะขันน็อตแป๊บเดียวนะครับผม มาเพื่อนเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ ครั้งแรกดูที่ว่ามันเป็นไง ผมชอบดมกลิ่นดูนะ <laughs> กลิ่นน้ำมันเครื่อง เฮ้ยหอมอยู่นะเพื่อนหอมแม่งกลิ่นอย่างกับM100เลยอะสีก็จะออกแนวแบบทองๆหน่อยเพื่อนนะครับมันจะไม่โมตุนจะเป็นแดงๆใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบทองๆหอมคล้ายๆนี่เลยเพื่อนพวก MMC ครับ MMC น้ำสีแดงนะครับเหมือนกันแต่ว่าผมว่าวาโวลีนหอมกว่า วาโวลีนหอมกว่า น่ากินอ่ะ <laughs> บ้าบอกินน้ำมันเครื่องเพื่อนมาดูเรื่องกรองน้ำมันเครื่องครับผมก็ใช้ตัวโอยาบุญมา นานแล้วแหละพักหนึ่งแล้วแหละก็ไม่รู้อ่านถูกป่ะโอยาบุญ <laughs> นั่นเพื่อนมันก็จะ ราคามันก็จะรับได้นะไม่ได้แรงมากนะครับผมว่าใช้ลองใช้มามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับน้ำมันเครื่องมันจะยาวกว่าของศูนย์นิดนึงนะตัวนี้ครับมันจะยาวกว่าของศูนย์นิดนึงครับการเขาเรียกว่าการเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะใช้เยอะกว่ากันนิดนึงนะอันนี้ผมก็จะเติมไปก่อนเติมลงกรไปก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปใส่นะ ไปดูสี ทองทอง แต่กลิ่นหอม แล้วก็เอาน้ำมันเคลือบ โอลิงไว้เพื่อนเคลือบไว้มันจะได้โอทรงโอลิงจะได้ชุ่มชื้น เพื่อนทีนี้ก็จะมีคำถามครับว่าแล้วจะขันยังไงตึงมือหรือตึงขนาดไหนเพื่อนนี้ผมก็จะตัดปัญหาไปเลยครับว่าใช้ประแจ torque นะครับผม <laughs> แล้วผมจะใช้ประแจ torque ไปเลยครับจบนะครับจบปัญหาเลย ก็ตั้งอยู่ที่26ครับ26นิวตันเมตร26 Nm นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเอาแบบภาษามือก็ ตึงตึงมือนะเพื่อนนะ26นิวตันเมตรนี่มันไม่ได้เยอะเลยนะมันนิดเดียวครับเอาแค่ตึงๆพอไม่ต้องไปขันตะบี้ตะบันมากนะครับเพื่อนนะก็ผมแนะนำก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแบบสายรักรถนะชอบทำรถก็ซื้อมาเนี่ยซื้อมาใช้ผมบอกเลยว่าดีทำการขันนงขันน็อตขันตามสเปคต่างๆยังไงก็ดีนะครับเดี๋ยวไปใส่กรองน้ำมันเครื่องมาดูเรื่องน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆนี่ ผมก็ใช้เป็นแบบหัวแม่เหล็กแล้วนะครับหัวแม่เหล็กแล้วก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันจะดูดเศษเหล็กนะอันนี้ก็แกะออกมาก็มีนิดนิดหน่อยๆครับไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่จริงๆมันไม่ควรจะมีแหละ <laughs> แต่อย่างว่าเพื่อนมาการใช้งานก็อาจจะมีสึกหรอบ้างครับเพราะว่าผมขี่รถเอาไปลุยทางแบบลุยดุงลุยดิน adventure เลยนะเครื่องมันจะร้อนร้อนหน่อยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนแหวนด้วยนะแหวนอลูมิเนียมนะครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนตลอดเลย สังเกตว่ามันจะบี้ แหวนมันจะบี้มีรอยอะไรหมดแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนออกไปเลยแล้วก็เป็นแหวนเบิกอย่างนี้ครับเบิกศูนย์ Honda ทั่วไปมีครับเปลี่ยนตลอดผมจะเบิกเก็บไว้เลยเยอะแยะมากมาย นะครับก็เหมือนเดิมนะเพื่อนนะผมก็จะใช้ประแจปอนขันเหมือนเดิมครับ ผมจะไม่ได้เล่นแบบสูตรตึงมือแล้วนะครับใช้เป็นประแจปอนขัน สะดวกกว่า ตั้งปอนไว้นะครับผมรับรองว่าขันตามสเปคโรงงานเนี่ยถือว่าโอเคแน่นอนไม่มีหลุดร่วงแน่นอนครับนะนี่เป็นน็อตหัวแม่เหล็กก็อันนี้ตั้งอยู่30นิวตันเมตรนะครับเมื่อกี้กรองน้ำมันเครื่องอยู่ที่26ที่ตั้ง30แล้วก็ขันให้มันดังแกรกนะครับผม อันนี้ถ่ายแถมให้ดูนะเพื่อนนะให้ดูนิดนึงครับอันนี้จะเป็นโมตุลนะครับ 7,100 ก็น่าจะใช้อยู่ประมาณ 3-4 พันโลนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต่ก็หลายเดือนอยู่นะไม่ได้ขี่ไปไหนอะไรมากมายนะเพื่อนนะคือใช้ออกทริปอย่างเดียวนะรถผมนี่ไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะผมจะ เช็คง่ายๆนะเช็คสารแขวนลอยง่ายๆครับโดยการใช้ แฟลชเนี่ยส่องแล้วก็หาอะไรกวนดู นะเพื่อนมันก็จะเห็นเป็นแบบเป็นเศษเหล็กระยิบระยับระยิบระยับอย่างนี้แต่นี่ผมดูแล้วว่ามันโอเคนะมันน้อย การสึกหรอน้อยนะครับถือว่าดีมากเลย เพื่อนนี้ถ่ายดูนะโมตุล 7,100 เดี๋ยวลองรอบหน้าเดี๋ยวเรามาดูพวก duckhams นี่มันจะเป็นไง โอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่อง duckhams นะครับ duckhams Racing 10W50 นะครับเพื่อนๆครับนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมนะที่จะได้มาลองใช้ดูครับก็จะลองดูว่าเป็นไงครับอยู่ที่สเปคเครื่องแต่ละคันนะว่าเติมเท่าไหร่อันนี้ก็เติมไปประมาณ 2.8 นะเพื่อนครับรวมเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะผมก็จะเปลี่ยนกรองตลอดเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องตลอดแล้วก็เปลี่ยนตัวแหวนน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะครับลองดู feeling เดี๋ยวลองดู feeling ก็อันนี้ยังไม่ได้ลองขี่นะอันนี้มันดึกแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวค่อยดูอันนี้ก็ถ่ายคลิปถ่ายมันเครื่องเฉยๆเป็นแบบ vlog เป็น vlog อย่างนี้นะผม <laughs> โอเคเพื่อนนะเดี๋ยวลองดูครับ duckhams นะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับก็ท้ายคลิปก็เดี๋ยวมาพูดกันเรื่องของ Data Sheet กันดีกว่าเรื่องของข้อมูลตัวเลขต่างๆครับที่มันเป็นผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์มีมาตรฐานอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เวลาผมจะเลือกซื้อน้ำมันเครื่องสักตัวนึงเนี่ยผมก็จะดู Data Sheet ด้วยนะไม่ได้ดูแค่ว่าฉลากฉลากมันจะมีบอกอะไรบ้างอะไรพวกนี้ครับมีมาตรฐานอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมจะดูลงลึกเข้าไปอีกเรื่องของพวก Data Sheet เป็นพวกตัวเลขนะครับผมนะก็ตัวเลขเนี่ยถ้าดูเปล่าๆไม่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น Datasheet ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็จะเอามาเทียบกับตัวโมตุนนะเพื่อนนะตัวโมตุน 7001อันนี้ผมขออนุญาตเปิดโทรศัพท์ดูโพยหน่อยตัวโมตุน 7001นะเพื่อนนะที่ผมใช้อยู่แต่เทียบเป็นเบอร์เดียวกันนะครับเป็นเบอร์ 50ผมจะเหมือนที่ผมบอกไปนะคือผมจะเล่นเป็นเบอร์ 50 ตลอดครับ50 60นะผมจะไม่เล่น 40 30 แล้วนะเพื่อนนะเทียบกับตัวโมตุน 7001นะครับมันมีความคล้ายกันมากนะทั้งเรื่องของพวกสูตรน้ำมันหรืออะไรอย่างงี้นะที่สูตรน้ำมันดิกรุ๊ปน้ำมันนะเป็นตัวนี้ก็มีอีสเตอร์นะครับตัวนี้ก็มีอีเตอร์ด้วยเหมือนกันนะเพื่อนๆก็จะเป็นกรุ๊ป3+5นะตัวถ้ามีอีเตอร์ก็จะมีกรุ๊ป5ผสมนะครับกรุ๊ป3+5ตัวสีน้ำมันเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะตัวโมตุนจะไปทางแดงทางแดงๆนะครับอันนี้จะเป็นทางเหลืองทองกลิ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น API SP เหมือนกันนะผมจะเทียบกับตัว API SP นะตัวเนี้ยมันออกมาตัวเนี้ย Duckhams เนี่ยเป็นตัว API SP เลยแต่ว่าถ้าเป็นโมตุนเนี่ยมันก็จะมีแบบพัฒนามาเรื่อยๆนะตัว 7001ถ้าเป็น API SN SN Plus NSP ตัวนี้ก็เป็นตัวฉลากใหม่เป็น SP ผมเอา Data ตัว SP มานะ ก็จะเหมือนกันครับตัว MA2 JASO MA2 เหมือนกัน API SP เหมือนกันก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุด ทีนี้มันต่างตรงไหนอ่ะ มันก็ไม่ได้ต่างมากนะเพื่อนๆแต่มันจะมีค่าตัวหนึ่งที่มันต่างเดี๋ยวผมไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีผมเวลาผมดู Data Sheet เนี่ยผมก็จะดูแบบว่าไม่ได้ว่าดูทุกอย่างหรอกเราจะดูใช้แค่บางอย่างนะเพื่อนนะอย่างดูตัว Kinetic Viscosity ที่ 40 องศา ความหนืดที่ 40 องศานะครับ ถ้าตัวโมตุนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 117.8 CST ก็คือค่าความหนืดนะครับ ค่าการไหลอะไรเงี้ยเป็นศัพท์ของเขานะ CST คือ Centistoke ตัว Duckhams เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 119.1 มันจะต่างกันไม่มากนะ 117 กับ 119 ก็แค่เท่าไหร่2หน่วยเพื่อนนะไม่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มาดูค่า Kinetic Viscosity ที่ 100 องศาเพื่อนอันนี้ผมก็จะเน้นอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยอุณหภูมิทำงานเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 70 80 90 มันจะอยู่ประมาณนี้นะมันจะอยู่ประมาณนี้ อุณหภูมิเครื่องที่เครื่องทำงานแล้วมันจะวิ่งได้ดีนะครับ อันนี้เขาจะทดสอบมาเป็นค่ามาตรฐานที่ 100 องศาเลยนะเพื่อนนะ ตัวโมตุนเนี่ยจะอยู่ที่ 17.9 นะครับ Duckhams เนี่ยจะอยู่ที่ 17.8เพื่อนมันอันนี้ห่างกันแค่ 0.1 หน่วยนะ ถือว่าแม่งใกล้เคียงกันมากนะครับ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดิว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ใช่ว่ายิ่งใช้แล้วยิ่งหนืดนะ มันยิ่งใช้แล้วมันยิ่งเหลวนะเพื่อนที่เราเห็นตอนที่เราเติมตอนเนี้ยอุณหภูมิปกติเนี่ย35 40 หรือว่าตอนนี้30อะไรเงี้ย นั่นคือค่าการไหลของอุณหภูมิปกตินะ ลองดูใน Data เนี่ย 40 องศานะเพื่อนนะ ตัว Kinetic Viscosity 40 องศาเนี่ยอยู่ที่ 11117 Duckhams 119ดูที่ Duckhams นะ 119 ดูเพื่อนๆดูการไหลใช่ไหมที่ผมถ่ายน้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเครื่องให้ดูมันก็ไม่ได้แบบว่า หนืดมากเลยมากนะผมว่ามันเหลวนะมันเหลวมันเหมือนมันก็คือน้ำเนี่ยของเหลวอ่ะมันไม่ใช่จระบีนะเพื่อนมันคือของเหลว แล้วเพื่อนๆดูสังเกตดูตอนที่อุณหภูมิ100นะเพื่อนนะมันเหลือเท่าไหร่10กว่า17นะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันยิ่งใช้ยิ่งร้อนๆเนี่ยมันยิ่งเหลวนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ต้องปรับความเข้าใจใหม่นะมันไม่หนืดนะเพื่อนนะมันผมว่ามันยิ่งใช้แล้วมันยิ่งเหลว แต่ว่า การไหลเนี่ยก็คือมีผลต่อค่า CST มันเหมือนเป็นฟิล์มน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่ามันยิ่งน้อยๆเนี่ยก็คือมันไหลไวไหลเขาเรียกว่ามันเหลวเหลวมากอ่ะมันก็เลยแบบการปกป้องผมว่ามันอาจจะไม่ค่อย work แต่ว่าเรื่องค่าความหนืดหรือว่าเรื่องเบอร์น้ำมันเครื่องเนี่ยนี่ผมบอกไว้ก่อนว่าพูดกันดราม่านะก็คือมันอยู่ที่เราจะใช้งานนะเพื่อนนะอย่างบางคนเนี่ยคันเร่งไม่หนักเป็นสายจอดเนี้ยก็ใช้เบอร์ต่ำๆก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันแต่อย่างผมเนี่ยมีแบบลุยปงลุยป่าลุยฝุ่นลุยดินอะไรเงี้ยผมจะเล่นเบอร์สูงๆหน่อยนะครับผมนะมันเครื่องมันจะร้อนนะเพราะว่ามันวิ่งแค่ความเร็วมันวิ่งช้า ยิ่งเอาไปไต่เขากระจุงเขากระโจมเนี่ยอย่างล่าสุดก็คือโมตุนเนี่ยเอาไปใส่ขึ้นเขากระโจมนะเพื่อนนะก็ถ่ายออกมาก็ดูแบบเศษพวกเศษโลหะการสึกหรอสารไฟลอยเนี่ยมันก็น้อยนะครับน้อย เดี๋ยวมาดูต่อ Viscosity Index นี่ก็ใกล้เคียงกันครับ168กับ169ตัวโมตุน169นะต่างกันนิดเดียวแต่ทีนี้ไอตัวอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ผมจะเน้นนี่ตัวนึงคือเรื่องค่า flash point นะเพื่อน flash point ก็คือจุดวาบไฟคือเหมือนเราเผาน้ำมันเครื่องจนไหม้จนไฟมันติดอ่ะนะนั่นคือจุดวาบไฟคือ flash point นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือน้ำมันเครื่องยุคใหม่ๆในยุคนี้ค่า flash point เขาเริ่มพัฒนากันมากขึ้นนะมันจะทนความร้อนทนวาบไฟได้เยอะนะมันคือการทนความร้อนนั่นแหละเพื่อนตัวโมตุนเนี่ยจะอยู่ที่234องศาถ้าเกิดว่าเราเผาจนถึง234องศาเนี่ยไฟก็จะติดมันเครื่องก็จะไหม้นะครับส่วน Duckhams เนี่ยจะอยู่ที่263นะเพื่อนต่างกันเยอะนะ234กับ263องศาต่างกัน30องศานะผมถึงบอกว่าเฮ้ยแม่งน่าเล่นนะเพื่อนนะ duckhams เนี่ยบอกเลยว่าน่าเล่นนะครับค่าอื่นๆเนี่ยมันใกล้เคียงกันเพื่อนๆมันใกล้เคียงกันมันห่างกันไม่เยอะแต่ว่าตัวค่า flash point เนี่ย duckhams เนี่ยมันโดดขึ้นไปเลยก็คือมันทนความร้อนได้มากกว่านะครับเพื่อนๆนะก็จะทนความร้อนได้จริงไหมก็เดี๋ยวต้องลองดูท่านเพื่อนนะลองใช้งานไปเรื่อยๆก่อนนะครับแต่อย่างผมก็คือผมก็ใช้แบบว่า ไม่ได้ว่าลากยาวเยอะสัก 3-4 พันโลผมก็ถ่ายออกแล้วนะเพื่อนนะก็คือเราเน้นรักรถไว้ก่อน <laughs> นะเพื่อนนะเพื่อนก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ที่ผมเทียบให้ดูจะเป็นเบอร์50นะเบอร์50เหมือนกันนะครับตัว 10W50 duckhams 10W50 โมตุนก็ 10W50 เหมือนกันนะครับผมมันก็จะเขาเรียกว่าลองดูลองซื้อมาใช้ดูนะเพื่อนนะผมก็เลยลองดูครั้งแรกนะครับ Data ที่เทียบกันดูเนี่ยมันว่าผมว่ามันไม่ขี้เหร่เลยนะมันถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าอย่างโมตุนเนี่ยเขาเป็นเจ้าใหญ่นะเพื่อนอันนี้ duckhams เนี่ยถามว่าเจ้าใหญ่ไหมผมก็เห็นมีอยู่นะในพวกน้ำมันเครื่องรถยนต์แต่ว่าอาจจะยังแบบไม่ได้ทำตลาดมากในไทยแต่เขาว่าเป็นแบรนด์อังกฤษนะใช่ไหมเป็นแบรนด์อังกฤษที่ทำมานานแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้มาตีตลาดมอไซค์อันนี้มาเริ่มมาตีตลาดมอไซค์เพิ่งมาทำนะครับเป็นตัวแรกๆอย่างนี้นะผมนะตอนแรกผมเข้ามาผมก็ยังงงอยู่มันยี่ห้ออะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นผมคิดว่าแบบเป็นน้ำมันเครื่องแบรนด์ใหม่มันจะดีแบบว่าอย่างนี้ก็ลองเอา Data มานั่งดูก็เฮ้ยมันก็ลองโอเคนะแต่อย่างโมตุนเนี่ยโอเคโมตุนเป็นเจ้าใหญ่เขาอยู่ในตลาดมานานมากนะครับก็คือน่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะมั้งที่ผมเห็นนะตัวผมนะผมเห็นตั้งแต่สมัยอายุแบบ16-17อ่ะเมื่อก่อน 7,100 ก็แพงนะเพื่อนนะขวดละเท่าไหร่600-700เลยมั้งจำไม่ผิดนะ ทีนี้เขาก็เริ่มทำตลาดลงมาเพื่อมาสู้กันนั่นแหละพวกน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาตลอดก็โมตุนก็เป็นเจ้าใหญ่อยู่แล้วนะครับผมก็ใช้มาเยอะนะโมตุนผมก็ใช้มาเยอะคันเล็กแอร์ลง Aerox อันนี้ก็ซีบุง CB อะไรเงี้ยใช่ว่าวิ่งไปแม่ฮ่องสอนผมก็ใส่โมตุนอยู่แล้วครับก็ไม่มีปัญหานั้นเจ้าใหญ่อันนั้นเขาดีอยู่แล้วนะเขาอยู่มานานครับอันนี้ก็ลองดู Duckhams นะว่า Data ที่ออกมาเนี่ยว่ามันก็โอเคอ่ะมันสูสีเลยกับตัวเจ้าใหญ่นะครับแต่ว่า flash point ตัวนี้ดีกว่า flash point ตัวนี้สูงกว่านะครับก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ดูนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับที่ผมจะมาถ่ายแนะนำกันให้ดูนะสำหรับ duckhams นะครับลองดูแล้วกันว่ามันจะโอเคไหมนะเพื่อนนะ ผมว่าน่าดูจาก Data แล้วน่าจะโอเคแต่นะน่าใช้อยู่แต่ผมเสียดายว่ามันไม่ทำเบอร์60เลยถ้าทำเบอร์60มาผมก็อยากจะเล่นเหมือนกัน อันนี้ลองดูนะเบอร์50มาลองใช้ดูแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเอารถไปลุยหนักๆจริงๆผมก็แนะนำให้เล่นเป็นเบอร์60นะเพราะว่าฟิล์มน้ำมันเนี่ยมันจะหนาขึ้นอย่างเงี้ยเวลาเราเอาไป ลุยหรือไปอะไรเงี้ยไปขี่ลุย ลงบนเขาใช่ไหมแบบความเร็ววิ่งเท่าไหร่20อย่างเงี้ยเพื่อนมันจะร้อนนะพัดลมหม้อน้ำมันจะวิ่งตลอดนี้อย่างผมพัดลมหม้อน้ำก็จะทำงานบ่อยเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำไปใหม่แล้วนะปีที่แล้วมันก็ใช้ตัวที่มันแบบดีขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าเติมสารเติมแต่งโมคูไปด้วยมันก็ช่วยได้นะเพราะรู้สึกว่าเครื่องมันก็เย็นไวนะครับลองดูนะเพื่อนนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมนะก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะผมเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับก็ ใครมีอะไรสงสัยหรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรืออยากพูดคุยสอบถามก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะโอเคครับผมนะคอมเมนต์มานะครับมาหาเพื่อนคุย <laughs> โอเคเพื่อนเดี๋ยวลองใช้งานดูนะว่าเป็นไงก็ลองถามเข้ามาแล้วก็จะมีออกทริปก็ลองติดตามไว้ดูด้วยกันนะผมนะก็ใครสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาตอบมาคุยกันนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ <laughs>